สวัสดีนะครับ วันอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นอากาศที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็พี่กิ่งนะครับ Sangad Pinyokwan นะครับ ก็กลับมาทักทายพวกเรานะครับ ตอนเช้าแบบนี้นะครับ ก็เราเคยสงสัยไหมว่าเราเองครับเป็นคนที่อยากจะรู้ว่าคนสำเร็จเนี่ยเขาคิดแล้วก็ทำยังไงนะครับ หลายๆ ครั้งเนี่ยเราเคยไหมที่แบบอยากจะรู้เรื่องราวแบบเนี้ยแล้วก็ไปซื้อหนังสือมาอ่านนะครับ จริงๆหนังสือพวกเนี้ยคือ จะถูกเขียนขึ้นมานะครับเล่าเรื่องราวของคนสำเร็จนะครับ บางคนสำเร็จแล้วก็เอาเรื่องราวของตัวเองนะมาเขียนเป็นอ่า success story นะครับ แล้วก็กระบวนการคิดวิธีการคิดจนกระทั่งสามารถสำเร็จได้นะครับ บางคนก็นำเรื่องราวของคนที่สำเร็จอยู่แล้วนะครับ มาเขียนให้พวกเราได้อ่านได้แกะรอยนะครับ ว่าคนกลุ่มเนี้ยที่เขาสำเร็จมาได้เนี่ยนะครับ เขาคิดแล้วก็ทำยังไง เขาเคยเจอปัญหาเรื่องอุปสรรคไหม เมื่อเจอเขาคิดยังไงบ้าง แล้วเขาก็มีหลักในการคิดอะไรบ้างนะครับ คือพี่กิ่งเนี่ยจะ ชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับคนที่ประสบความสำเร็จมาสักพักละนะครับ แล้วพออ่านเนี่ยเรารู้เลยว่า เออชอบแกะรอยคนที่เขาสำเร็จอะชอบแนวคิดของเขา ชอบวิธีการเขาเวลาเขาเจอปัญหาเขามีวิธีแก้ปัญหาที่แบบแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างมากเลยนะครับ แล้วสำคัญที่สุดคือเขามีบางอย่างที่มันคือกระบวนการคิดที่มันค่อนข้างที่แบบ ดูดีมากอะคือมันดีมากเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยพอพี่กิ่งอ่านเนี่ยเรารู้สึกว่าเออเราชอบนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยพวกเราเองนะครับหลาย ๆ คนก็ก็อยากจะรู้อะว่าคนที่เขาสำเร็จเขาคิดและทำยังไงด้วย แต่ประเด็นก็คือว่าบางทีเราไปซื้อหนังสือมาอ่าน หรือบางทีเราอาจจะฟังหนังสือเสียงยาวๆเงี้ยเราก็แบบ ไม่มีความอดทนมากพอในการอ่านหนังสือเล่มนั้นให้จบ หรือไม่มีความอดทนในการแกะรอยจริงๆจังนะครับ บางทีซื้อมานะครับอุตส่าห์ไปที่แบบร้านหนังสือเลยนะครับ ซื้อมาอย่างดีนะครับ อ่านได้แบบแค่สี่ห้าแผ่นหรือสิบแผ่นแค่นั้นเองบางทีก็แบบวางไว้เลยไม่ได้อ่านต่อนะครับ ซึ่งอพอพี่กิ่งได้อ่านหนังสือประเภทนี้เรารู้สึกว่ามันดีแล้วก็อยากจะมาเล่าสู่พวกเราฟังนะครับ ซึ่ง ตอนเช้าแบบนี้นะครับพี่กิ่งก็เลยมีไอเดียว่าเออจะดีไหมถ้าหากว่าเราชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วแล้วเราอาจจะแบบไม่ต้องอ่านแบบ เล่มเดียวแบบจบภายในวันสองวันเงี้ยอาจจะพยายามแบบ อ่านวันละบท แล้วก็ลองแบบทำความเข้าใจในแต่ละบทเนี่ยแล้วเราให้พวกเราฟังสักสามนาทีสี่นาทีผ่าน Facebook ตอนเช้านะครับถ้าใครนะครับที่ขณะเดินทางไปทำงานรอรถอยู่หรือจิบกาแฟอยู่นะครับตอนเช้าเนี่ยแล้วมีเวลาประมาณสักสามนาทีสี่นาทีนะครับก็ลองมาฟังดูว่าหนังสือที่พี่กิ่งอ่านเนี่ย คนที่เขียนหรือเขาแกะรอยคนสำเร็จเนี่ยเขามี วิธีการคิดและทำยังไงนะครับก็ลองติดตามกันดูนะครับซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพี่กิ่งมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับเป็นหนังสือของคุณทอมธนิลีลาพรเริ่มต้นจากนักศึกษานะครับอายุแค่ประมาณยี่สิบสองปีแค่นั้นเองแต่ด้วยความที่เขาอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับเชื่อไหมครับตอนเนี้ยเวลาผ่านมาสิบแปดปีที่ จากนักศึกษาแล้วก็ผันตัวเองมาเป็นนักธุรกิจ และล่าสุดนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จแบบ passive income หมายความว่าไม่ทำงานละแต่รายได้ก็ยังมีอยู่นะครับ ห้า ปีหลังเนี่ยรายได้รวมอยู่ประมาณ สองร้อย ล้านเลยทีเดียว เราลองคอยอดูว่าเราจะแกะรอยกระบวนการคิดของคุณทอมเนี่ยยังไงนะครับ ทั้งหมดหนังสือเล่มนี้ชื่อหนังสือรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังนะครับ ทั้งหมดมี สามสิบเจ็ด บท เดี๋ยวพี่กิ่งจะอ่านทีละบท แล้วก็ก็พยายามเล่าบางอย่างนะครับ ที่มันเป็นประโยชน์นะครับ ให้พวกเราได้ฟังกันสักสามนาทีสี่นาที ดูว่าต่อเนื่อง สามสิบเจ็ด วันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ กระบวนการคิดหรือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากคนสำเร็จเนี่ยมันจะมันจะแบบฟังง่ายดูง่ายมากขึ้นไหมนะครับ มันจะดีไหมถ้าแบบเราไม่ต้องอ่านซื้อหนังสือมา แล้วเราไม่ได้อ่าน อาจจะลองฟังจากพี่กิ่งดูนะครับ ถ้าเรารู้สึกชอบเดี๋ยวก็ค่อยไปหาหนังสือประเภทนี้มาอ่านดูก็ได้นะครับ ก็อยากเป็นกำลังใจนะครับว่าการอ่านหนังสือที่แบบเนี้ยมันทำให้เราแบบมีกระบวนการคิดที่ดี ซึ่งในอนาคตนะไม่แน่นะครับ เราอาจจะเป็นคนหนึ่งซึ่งอาจจะประสบความสำเร็จกับเหมือนกับคนอื่นก็ได้นะครับ ยังไงพรุ่งนี้นะครับ ลองดู อี พี หนึ่งนะครับ บทที่หนึ่งของหนังสือรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังนะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ